สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Easy and Simple English นะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Tutor Word นะ สำหรับหัวข้อของวันนี้นะครับ ก็คือการใช้คำว่า still yet แล้วก็ already คิดว่าหลายคนนะครับ น่าจะประสบปัญหาในการใช้งานเจ้า 3 ตัวนี้นะครับผม เนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะมีความหมายใกล้เคียงกันในบางบริบทนะครับผม ก็เลยทำให้เราสับสนได้ง่าย ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้า 3 ตัวนี้มันใช้งานยังไง รวมถึงตัวอย่างประโยคนะ วันนี้ตัวอย่างประโยคเยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้จดกันตามไปด้วยนะครับ จะได้สามารถที่จะกลับมาทบทวนได้นะครับผม ส่วนถ้าหากว่าใครที่ชอบหัวข้อนี้นะครับผมอย่าลืมเลยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เวลาที่มีคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้อัพขึ้นมาเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนั่นเอง ถ้าหากว่าใครพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลยว่า 3 ตัวนี้มันแตกต่างกันยังไง มันแปลว่าอะไร และมันใช้ในประโยคเนี่ยแตกต่างกันยังไง คำแรกนะครับก็คือคำว่า still ที่แปลว่ายังคงนะครับ ความหมายคำว่ายังคงในที่นี้นะครับ มันเป็นในการใช้งานของรูปแบบที่เป็น adverb นะครับ adv ตัวนี้ย่อมาจาก adverb นั่นเอง ก็คือเป็นคำขยายคำกริยาอีกทีหนึ่งนะครับผม ในกรณีของคำว่า still นะครับผม เราสามารถที่จะวางมันไว้หน้าคำกริยาได้นะครับผม อย่างเช่นประโยคที่ 1 He still lives with his parents. He still lives with his parents. ก็คือเขายังคงอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเขา ถ้าสมมุติเราตัดคำว่า still ออกไปจากประโยคนี้นะ เราพูดแค่คำว่า he lives with his parents มันจะมีความหมายแค่เขาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเขา แต่เราอยากจะเน้นย้ำการกระทำนี้ เราอยากจะบอกว่าเขายังคงอาศัยอยู่กับพ่อแม่ ก็เพิ่มคำว่า still เข้าไป He still lives with his parents. ปัจจุบันเนี้ยเขายังอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเขาอยู่ใช่ไหมครับ ยังคงทำอยู่นะ still ยังคงแบบนี้ได้ กรณีที่ 1 คือวางหน้าคำกริยาได้ กรณีที่2นะครับ ถ้าหากว่ามันเป็นกริยาช่วยอย่างเช่น verb to be นะครับผม หรือว่าเป็น can ก็ได้นะครับผม ถ้าเราไปดูในตัวอย่างที่ 4 นะครับ ก็จะเป็น can เนี่ย still จะวางหลัง verb ช่วยเหล่านี้ได้นะครับผม อย่างเช่น I am still angry ฉันยังคงโกรธอยู่ใช่ไหมครับ still มาขยายคำว่า angry ในที่นี้นะ adverb นอกจากจะขยายกริยาแล้วยังสามารถขยาย adjective ก็ได้นะ I am still angry ฉันยังคงโกรธ แต่ถ้าเราตัด still ออก I am angry อันนี้คือฉันโกรธเฉยๆ ไม่ได้พูดถึงคำว่ายังคง ใส่ still เข้ามา ความหมายคำว่ายังคงก็ตามมาด้วยใช่ไหมมันรวบเข้ามา ก็จะกลายเป็น I'm still angry ฉันเนี่ยยังคงโกรธอยู่นะ ฉันยังคงโกรธอยู่นะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ลองเอาไปใช้กับแฟนได้นะครับ ถ้าแบบเราโกรธอยู่แล้วแฟนพยายามง้อแต่ฉันยังโกรธอยู่ I'm still angry อย่างนี้ได้ โอเคไหมแต่ถ้าหากว่า Verb to be หรือไอ้เจ้า verb ช่วยของเราเนี่ยมันทำให้เป็นประโยคปฏิเสธก็คือมันมีคำว่า not มาตามท้ายมันแบบนี้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่ 3 กับตัวอย่างที่ 5 นะครับ จะเห็นชัดเจนเลยว่า she still isn't ready สังเกตว่าถ้ามันเป็น is ใช่ไหมครับผม มันก็สามารถที่จะเอา still ไปวางข้างหลังได้ใช่ปะแต่ในกรณีที่มันเป็นประโยคปฏิเสธแบบนี้ เราจะเอา still ย้ายมาวางข้างหน้ามันแทนเนาะนี่จะทำให้สับสนหน่อยนึงนะครับ ก็จะกลายเป็น she still isn't ready เธอเนี่ยยังไม่พร้อมใช่ไหมครับผม ถ้าหากว่าเราพูดถึงคำว่ายังคงนึกถึงภาษาไทยของเราก็ได้นะครับผม เราเอาความหมายคำว่ายังคงมาวางข้างหน้าคำว่าไม่ใช่ไหม ก็ให้คิดแบบนั้นก็ได้ว่ายังไม่ก็เอา still วางหน้าคำว่า not นี่คือกรณีที่1ละ2คือปกติเราจะใช้ not เนี่ยมันจะต้องมีกริยาช่วยอยู่กับมันใช่ไหมครับผม เราก็เลยเอา verb ช่วยอย่างเช่น is หรือว่า cannot ในที่นี้นะครับ ในตัวอย่างที่ 5 เนี่ยขึ้นมาใช่ไหมครับผม แล้วก็มาวางคู่กับคำว่า not แทน โอเคไหมไม่งงนะครับผม ถ้าหากว่าเป็นกรณีแบบที่ 1 ก็เหมือนกันนะครับ สมมุติผมบอกว่า I believe you I believe you คือผมอะเชื่อคุณใช่ไหมครับผมเชื่อคุณ ถ้าผมบอกว่า I don't believe you ผมไม่เชื่อคุณ ถ้าหากว่ายังคงไม่เชื่อ I still don't believe you ผมก็ยังคงไม่เชื่ออยู่ดี ก็ยังคงเอา still มาวางข้างหน้าอยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นให้คิดอย่างนี้ครับ ถ้าหากว่ามี not เข้ามา เอา still ไปวางหน้า verb ช่วยได้ แต่ถ้าหากว่าไม่มีคำว่า still ก็วางคู่กับคำกริยาไปเนาะ โอเคเนาะ ถ้าหากว่าเป็น verb to be ก็เอา still ไปวางหลังได้ ถ้าหากว่าเป็นประโยคบอกเล่า หรือเป็น verb ช่วยตัวอื่นๆก็ได้นะครับผม อย่างเช่นตัวอย่างที่ 4 I can still remember them I can still remember them ผมยังคงจำเขาได้อยู่ใช่ไหมครับผม เอา still ไปวางหลังคำกริยาช่วยในที่นี้ก็คือคำว่า can เนาะ can เป็น modal verb ชนิดหนึ่ง I can still remember them แต่ถ้าทำให้เป็นปฏิเสธใช่ไหมครับผม ไปทำเป็นปฏิเสธปุ๊บ อย่างที่บอกเลย เอา still ย้ายมาวางข้างหน้า verb ช่วย I still can't remember his name ตอนนี้ผมก็ยังจำชื่อเขาไม่ได้เลยเนี่ยใช่ไหม I still can't remember his name ถ้าหากว่าเป็นบอกเล่า I can still ถ้าเป็นปฏิเสธ I still can't ใช่ไหมครับผม I still can't remember his name แบบนี้อาจจะสับสนหน่อย เพราะฉะนั้นผมทวนให้อีกรอบนะครับผม ถ้าหากว่าในประโยคเป็นประโยคบอกเล่า สามารถเอา still ไปวางหน้าคำกริยาได้ในตัวอย่างที่ 1 ใช่ไหม He still lives with his parents ในตัวอย่างที่ 2 ยังคงเป็นบอกเล่า แต่บังเอิญว่ากริยาเนี่ยมันเป็น verb to be หรือว่าเป็น verb ช่วยตัวอื่นๆก็ได้นะ เราเอาคำว่า still ไปวางหลังเจ้าตัวเหล่านี้ แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธให้ย้ายมันไปวางข้างหน้าเจ้าตัว verb ช่วยหรือว่า verb to be ของเราเนาะ ประมาณนี้นะครับ น่าจะช่วยได้อยู่นะ ถ้าหากว่าใครงงลองย้อนตรงนี้ดูอีกสักนิดนึงนะครับผม แต่ถ้าฟังรอบ 2 แล้วยังงงอยู่นะครับ พิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ไปดูอันที่ 2 กัน คำว่า still เนี่ยยังสามารถแปลว่าถึงอย่างนั้นก็ได้นะครับ ในกรณีจะใช้เป็นคำเชื่อม โดยส่วนใหญ่แล้วนะผมจะนิยมใช้มันคู่กับคำว่า but ที่แปลว่าแต่ แต่ถึงอย่างนั้นอะไรประมาณนี้ ตัวอย่างประโยคนะครับ อันที่หนึ่งผมบอกว่า Claire didn't do much work, but she still passed the exam. Claire didn't do much work, but she still passed the exam. อีกรอบนะ Claire didn't do much work. Claire เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเยอะ ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ร่วมด้วยช่วยกันลงแรงใช่ไหมครับ but she still passed the exam. แต่ยังไงเขาก็สอบผ่าน อาจจะสื่อในเชิงว่าไม่ได้ทำงานส่งอาจารย์เยอะ แต่สุดท้ายก็ยังสอบผ่านอะไรประมาณนี้ได้ ตัวอย่างที่สองนะครับ He was sick. เขาเนี่ยป่วย but he still went to work. He was sick. เขาว่าป่วย but he still went to work. แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไปทำงานอยู่ดีเพราะฉะนั้นสังเกตเนาะว่ามันใช้เชื่อม 2 ประโยคใช่ไหมเป็นคำเชื่อม แต่ในบริบทนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีความหมายว่ายังคง แต่มันจะมีความหมายว่าถึงอย่างนั้นใช่ไหมครับเขาก็ยังทำอย่างนี้ก็คือแบบมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นน่ะแต่ถึงอย่างนั้นแล้วไอ้สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นตาม ส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องขัดกันใช่ไหมเพราะว่าอันนึงมันเป็นรูปแบบประโยคที่แบบเป็นเชิงบวกใช่ไหมครับผม อีกอันนึงก็จะตรงข้ามกับมันเป็นเชิงลบเนี่ยมันต้องเป็นคนละขั้วกันแบบนี้ใช่ไหมครับ อย่างเช่นแคลร์เนี่ยไม่ได้ทำงานส่งเยอะมาก แต่ก็ยังสอบผ่าน อันนึงลบ อันนึงบวกใช่ไหมครับผม He was sick เขาป่วยลบ เขาไปทำงานขยัน โอเค บวกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันจะต้องเป็นคนละขั้วกันแบบนี้นะ มันต้องขัดกันด้วยตัวมันเนาะ มันถึงจะใช้งานได้นะครับผม อย่างที่บอกเลยก็พยายามนึกถึงคำว่า but ไว้ก็ได้ครับ มันนิยมใช้คู่กับคำว่า but แบบนี้ได้ โอเค คิดว่าน่าจะช่วยทำให้ทุกคนเข้าใจได้นะครับในบริบทนี้ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูอันถัดมากันเลยนะครับ คำว่า still เนี่ยยังมีอีกความหมายหนึ่งด้วยนะครับ มันแปลว่านิ่งๆได้นะครับ ซึ่งในที่นี้มันจะทำหน้าที่เป็น adjective นั่นเอง ตอนนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่ามันไม่จำเป็นนะครับว่า adjective เนี่ยมันจะต้องคู่กับ verb to be เสมอ เพราะว่ามันก็มีคำกริยาบางตัวนะครับผมที่ทำหน้าที่เป็นแบบ linking verb ได้นะครับ linking verb ก็คือเหมือนกริยาที่ทำหน้าที่เหมือน verb to be นั่นเองนะครับผม ตัวอย่างเช่นนะครับ Keep still while I tie your shoes. Keep still while I tie your shoes. จริงๆ แล้วความหมายของมันก็เหมือนกับ be still ใช่ไหม แบบอยู่นิ่งๆนะ ก็เป็นอยู่คือใช่ไหมอยู่นิ่งๆ while I tie your shoes.
While I tie your shoe ก็อยู่นิ่งๆในขณะที่ฉันเนี่ย เป็นไง tie your shoe ก็ผูกเชือกรองเท้าให้นะครับผมเหมือนเชือกรองเท้าหลุดแล้วผมก็แบบอยู่นิ่งๆนะอย่าขยับเดี๋ยวผูกเชือกรองเท้าให้เนี่ยก็ keep still แบบนี้ได้ ถัดมา keep your head still นี่ก็เหมือนเดิม keep your head still ก็คือทำให้หัวของคุณเนี่ยอยู่นิ่งๆนะ อย่าไปขยับมันอะไรประมาณนี้ ก็พูดถึงหัวที่นิ่งใช่ไหมครับผม ก็เลยใช้แบบนี้ได้ ถัดมาคำว่า still นอกจากจะแปลว่านิ่งในเชิงนั้นมันยังหมายถึงนิ่งสงบก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างสุดท้าย It was a still calm evening. It was a still calm evening. มันเป็นค่ำคืนที่เงียบนิ่งสงบอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะความหมายมันจะประมาณนี้ได้เช่นกันนะ นอกจากจะแปลว่านิ่งในเชิงไม่ขยับแล้ว มันสามารถแปลว่านิ่งสงบอะไรประมาณนี้ก็ได้ใช่ไหมครับผม คิดว่าน่าจะช่วยได้นะในกรณีนี้นี่ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่ ต่อมามาดูคำว่า yet นะครับผมคำว่า yet จะแปลว่ายังนะครับผมนิยมใช้ในประโยคปฏิเสธกับประโยคคำถามนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะ I'm hungry. Is dinner ready yet? I'm hungry. ผมหิวแล้ว Is dinner ready yet? อาหารเย็นเสร็จแล้วหรือยังหรอ ใช่ไหมยังสามารถใช้แบบนี้ได้นะครับ นิยมวางไว้ท้ายประโยคนะ ต่อมาอันที่สองนะครับ They haven't finished the job yet. They haven't finished the job yet. เขายังทำงานไม่เสร็จเลย เขายังทำงานไม่เสร็จเลย ยังไม่ใช่ไหมครับ ก็ haven't yet ทำไม่เสร็จ ถัดมา You can't give up yet. You can't give up yet. คุณยังยอมแพ้ไม่ได้ สังเกตนะครับว่าไม่จำเป็นนะว่าคำว่า yet เนี่ยมันจะต้องอยู่ใน present perfect เท่านั้นนะ อย่างเช่นตัวอย่างที่เอามาให้เนี่ย อันที่หนึ่ง Is dinner ready yet? ก็เป็น present sim ใช่ไหมครับผม พูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นข้อเท็จจริงนะตอนนี้ใช่ไหมเป็นปัจจุบัน อันที่สองเนี่ยตัวอย่างนี้เป็น present perfect เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะว่ามันจะต้องอยู่ใน present perfect นะ ถัดมาตัวอย่างข้างล่างนี้แยกออกมาให้เห็นนิดนึง มันใช้เป็นคำตอบก็ได้ครับว่ายังไม่ได้ทำใช่ไหมครับ หรือยังไม่เสร็จ ยังไม่ครบ ยังไม่ได้ทำสิ่งสิ่งนั้น คำถามถามว่า Have you finished your homework? Have you finished your homework? คุณทำการบ้านของคุณเสร็จแล้วหรือยัง Not yet. ยังไม่เสร็จ ถ้ามีคนถามเราว่าเราได้ทำสิ่งนี้แล้วหรือยัง แล้วเราอยากจะบอกว่ายัง เราก็ตอบว่า not yet อย่างเงี้ยได้ ประมาณนี้เนาะ เหมือนสมมุติมีคนถามว่า Are you ready? คุณพร้อมยัง Not yet. Is dinner ready yet? อาหารเย็นเสร็จยัง Not yet. ยังไม่เสร็จ สามารถใช้ตอบแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม ต่อมาคำว่า already นะครับ สามารถแปลว่าแล้วได้นะครับผม อย่างเช่นอันที่หนึ่ง Is it 5 o'clock already? นี่5โมงแล้วเหรอเนี่ย ใช่ไหมครับผม ไม่ได้ถามว่านี่5โมงหรอ ถ้าถามว่าแบบนั้นก็ Is it 5 o'clock? มันคือ5โมงหรือเปล่าใช่ไหมครับผม แต่นี่คือแบบ5โมงแล้วเหรอ Is it 5 o'clock already? นี่5โมงแล้วเหรอเนี่ย ก็ already ใช้แบบนี้ได้ ถัดมา Joe's already here, so we can begin.
Joe's already here, so we can begin. เนี่ยโจอะมาถึงแล้ว โจเขาอยู่ที่นี่แล้วนะ ดังนั้นเราเริ่มได้แล้ว Joe's already here ใช่ไหมโจอยู่ที่นี่แล้ว สามารถที่จะเริ่มได้แล้ว ถัดมา Hurry up, we're already late. Hurry up, we're already late. เร็วๆเข้า นี่เราสายแล้ว เราเพิ่มคำว่าแล้ว เราไม่ได้บอกแค่พวกเราสาย ถ้าเราพูดแค่ว่าพวกเราสายก็ we are late ใช่ปะแต่นี้เราเพิ่มไง เราเพิ่มคำว่าแล้วเข้ามา We're already late นี่เราสายแล้วด้วยนะ อะไรประมาณนี้ เพิ่มคำว่าแล้วเข้ามาใช่ไหมครับผม นี่เราสายแล้ว ถัดมานะครับตัวอย่างที่ 4 We already knew that he was coming to visit us. We already knew that he was coming to visit us. เราอะรู้อยู่แล้วใช่ไหมรู้อยู่แล้ว We already knew เรารู้อยู่แล้ว ว่าเขาอะจะมาเจอเรา เขาจะมาหาเรา เขาจะมาเยี่ยมเรา He was coming to visit us. เขากำลังจะมาเยี่ยม เขากำลังจะมาเยี่ยมเราอยู่ ประมาณนี้ เช่นเดียวกัน already ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องใช้กับ present perfect tense เท่านั้นนะครับผม อย่างที่ตัวอย่างที่เอามาให้ก็มี 2-3 tense รวมๆกันเลยใช่ไหมมีทั้ง present sim มีทั้ง past sim ใช่ไหมครับผม ก็ใช้ได้เช่นกัน คิดว่าวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนเลยนะครับผมสำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้เราชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe แล้วก็สามารถที่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ ESE แล้วก็ Tutor World นะครับ ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสัปดาห์หน้า อย่าลืมนะเรามีนัดเรียนกันทุกๆวันศุกร์นะครับ ทางช่อง YouTube ของเราช่องนี้นะครับผมสามารถที่จะกด subscribe กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะ แล้วพออัพคลิปปุ๊บ มันก็จะได้แจ้งเตือนเราเลยนะสำหรับวันนี้ Tutor World ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ